Z T V.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ZTV มาแล้วนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับพี่ยุทธนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ วันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านพี่ยุทธ
ครับ
โจทย์ของเขาคือเขาใช้รถมาแล้วเนี่ยประมาณ สิบ ปี
ครับ
ทีเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่ต้องซ่อมละ
ครับ
นะครับเขาควรจะซ่อมให้จบแล้วใช้ต่อหรือว่าขายแล้วไปดาวคันใหม่เอามาใช้ดีพี่
คือถ้าเป็นรถ isuzu ใช้ สิบ ปีนี่คือสบายมาก
อันนี้ยังถือว่าน้อยใช่ไหม
แอบขายของหน่อยแต่จริงแล้วคืออย่างนี้ครับ
อ่าครับผม
รถยนต์อายุ สิบ ปีเนี่ยองค์ประกอบมันมากกว่านั้น
ครับผม
ในความเป็น พี พี วี กับ Pick Up สิบ ปีเนี่ยถือว่ายังสบายๆ
สบายเลยใช่ไหมฮะ
แต่พอเป็นรถยนต์นั่งเนี่ยมันตามมาด้วยหลายๆเรื่องละ
อ๋อ
ทีนี้รถยนต์นั่งก็จะแบ่งอีก สองสาม แบบ
ครับผม
รถยนต์นั่งสัญชาติญี่ปุ่นกับรถยนต์นั่งสัญชาติอื่นๆ
อืม อืม
สัญชาติญี่ปุ่นก็เริ่มซ่อมหนักแต่ก็ยังคุมอยู่
ยังโอเคอะรับได้ครับผม
ใช่ แต่ถ้าเป็นรถอีกสัญชาติหนึ่งเนี่ยอันนี้เจอหนักๆเจอหนักแบบที่ว่าราคารถของเราเนี่ยอาจจะอยู่ราคาที่เรียกว่าค่าซ่อมใกล้ๆกัน
อ่า โอ้โหตามราคารถเลยอืม
หลักคิด หลักคิดง่ายๆนะครับรถมือสองที่เราใช้มา สิบ ปีเนี่ยเหลือกี่บาท แล้วถ้าค่าซ่อมมันเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอย่าซ่อมเลย อย่างเช่นนะครับรถยนต์เนี่ยเหลือราคาสัก สองแสน บาท
ครับผม
แต่ค่าซ่อมนี่คือ สี่หมื่น น่ะ
อืม
ก็คือเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าซ่อมแล้วเนี่ยจบแล้วใช้ได้ห้าปีหรือไม่
ครับผมอืม
ถ้าเราจ่ายยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบและซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยขับได้อีกสองปี สาม ปีเลิกครับ อย่าซ่อมเลยเราไปหารถเก่าแล้วเรามา
อืม
restore อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
แต่อย่าลืมนะว่าการที่เราจะ
ครับ
restore รถยนต์สักคันหนึ่งนะครับต้องมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับว่ารถยนต์หนึ่งคันที่เราซื้อมาเนี่ยราคาเป็นไปตามความพึงพอใจของสองฝ่ายแต่มักจะตกเป็นส่วนของผู้ขายมากกว่า
อืม อื ม
ยกตัวอย่างอย่างเช่น ที เอฟ อาร์ ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่เราทำคอนเทนต์กัน
ครับผม
Isuzu Dragon Max รถตัวนี้นั้นต้องบอกว่าแบบสภาพไม่สวยเลยเนี่ยก็ติดเลข หนึ่งแสน เข้าไปแล้ว
อือหือ
เมื่อก่อนเหลือนิดเดียวเพราะรถมันจะ
เออ
สี่สิบ ปีแล้วไง
ครับผม
แต่พอมาวันนี้พอกระแส Dragon Max แรง
ครับ
วันนี้พิยุทธอยากบอกว่าคนที่ไปปั้นรถ หนึ่งเก้าแปดแปด ตัว ที เอฟ อาร์ มาเนี่ยแสนห้าขั้นต่ำก็ต้องเลือกดูว่าเราพึงพอใจกับประสบการณ์คันเก่าที่เขาใช้มาคนที่มาเก็บงานบ้างเราพอใจตรงไหน
อืม
และรวมถึงว่าเราเนี่ยไปหาอะไรต่อจนครบไหมสถานะที่เราอยากให้รถคันนั้นไปถึงคือตรงไหน
ครับผม
ถ้าเราฝันตรงไหนแล้วไปถึงก็ลองดู
และถ้าหากว่าใช้มาสิบปีรถก็ยังไม่มีปัญหาอะไรยังใช้ดีอยู่อันนี้จำเป็นต้องขายไหมหรือว่าหรือแล้วแต่ความพอใจ
ก็อยู่ที่เราเองเหมือนกันรถสิบปีใช้ไม่เคยเสียอาการสองสิ่งที่เราใช้รถมานานแล้วเราไม่อยากขายคือว่าขับรถบนถนนมีความมั่นคงปลอดภัย
เออ ครับ อืม ครับ ครับผม
อย่างที่สองคือรถยนต์ไม่เคยซ่อมหนัก
อืม
แต่การไม่เคยซ่อมหนักก็ต้องหมายถึงว่าเราดูแลถึงไหม
ครับ
ถ้าเราดูแลไม่ถึงเดี๋ยวเตรียมซ่อมถึงแน่ๆก็ต้องคิดเอาว่าจะเอาอย่างไร
อืม สรุปแล้วปัจจัยหลายอย่างนะครับแล้วก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเราด้วยนะครับถ้าหากว่าเราจะไปต่อแบบไหนยังไงก็แนวทางแบบที่พี่ยุทธบอกไปแนะนำให้เมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะกับช่วงของ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ